ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เริ่มต้นที่เมล็ดพันธุ์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความฝันและนิมิตที่พระเจ้าทรงประทานมาให้กับพวกเราแต่ละคน นิมิตและความฝันเหล่านั้น ไม่ใช่จะปรากฏให้เราเห็นภายในเวลาเพียงแค่ชั่วค่ำคืนอย่างสมบูรณ์แบบ มันเติบโตจากเมล็ดพันธุ์ที่พระเจ้าทรงปลูกไว้ในหัวใจของพวกเราทุกๆคน ส่วนพวกเราก็มีหน้าที่เลี้ยงดูทนุถนอม ให้มันเติบโตขึ้นวันแล้ววันเล่า รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย จนกระทั่งมันโตได้เต็มขนาดของมัน มันถึงจะผลิดอกออกผลในชีวิตของพวกเรา ในทำนองเดียวกัน เมล็ดพันธุ์ก็ถูกปลูกไว้ในครรภ์ของมารดาทุกๆคน เมื่อมีการปฏิสนธิขึ้นมา เด็กทารกคนนั้นไม่ได้ปรากฏให้เราเห็นสมบูรณ์แบบในเวลาทันที มันต้องใช้เวลาทั้งหมด 9 เดือนอยู่ในท้องของแม่ เพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นเด็กทารกที่สมบูรณ์แบบ พวกเราเห็นแบบอย่างการทำสิ่งต่างๆของพระเจ้าอยู่บ่อยครั้งมากๆในชีวิตประจำวันของพวกเรา และพระเจ้าทรงใช้แบบอย่างของการถือกำเนิดในหลายๆด้านในชีวิตของพวกเราเอง พระองค์ทรงเริ่มต้นที่เมล็ดพันธุ์เสมอ พระองค์ทรงปลูกไว้ในรูปแบบของความคิด ความฝันและความปรารถนาที่พระองค์ทรงบรรจุไว้ในหัวใจของพวกเรา การที่เราจะทำให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นเติบโตและมีพัฒนาการ เราจำเป็นต้องเลี้ยงดูฟูมฟักมันอย่างดีที่สุด เอาใจใส่ดูแลและปกป้องมันไว้สุดชีวิตของเรา เพราะมารซาตานและสมุนของมัน มันจ้องที่จะขโมย ลักฆ่าและทำลายความฝันและนิมิตเหล่านั้น มารซาตานและสมุนของมัน มันจ้องอยู่ตลอดเวลาที่จะขโมยเมล็ดพันธุ์ที่พระเจ้าทรงหย่อนไว้ในชีวิตของเรา ถ้าเราดูแลเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นดีๆ อดทน เชื่อมั่นและไว้วางใจในพระเจ้า สักวันหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เราดูแลนั้น ก็จะเกิดดอกออกผล ให้เราได้เห็นดังที่ใจของเรานั้นปรารถนา องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของพวกเราได้ตรัสเอาไว้ว่า มันมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย พระเยซูยังตรัสอีกว่า มารซาตานและสมุนของมันเป็นผู้มุสาหรือจอมโกหก มันเป็นบิดาแห่งการมุสา แสแสร้งตอแหล และหลอกลวง มันจะคอยกักขังมนุษย์เอาไว้ เพื่อไม่ให้มนุษย์เหล่านั้นทำอะไรได้แม้แต่อย่างเดียวเลย มันใช้กลวิธีที่แยบยลด้วยการขโมยและโกหก ในวันนี้ผมพิสูจน์ได้เลยว่า ไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถทำให้การทรงเรียกในชีวิตของเขา สำเร็จได้ทั้งนั้น ทุกคน โดยปกติแล้วผมเองก็ไม่ได้มีความสามารถหรือว่าของประทานอะไรมากมายนัก แต่ผมมีปากและคำพูดและผมก็ใช้มันเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าของผม ผลก็คือผมได้ชื่นชมกับความสำเร็จมากมายในชีวิตของผม กับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นที่พระเจ้าหย่อนลงมาในใจและในความคิดของผม เพราะว่าผมยอมทุ่มเทเวลาและความพยายาม เพื่อพัฒนาสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้กับผม เราทุกๆคนมีศักยภาพ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเต็มใจทำงานหนัก ถ้าวันนี้คุณเห็นใครบางคนที่เล่นเปียโนเก่งมากๆในงานคอนเสิร์ตหรือเทศกาลดนตรี คุณเองก็จะรู้ได้เลยทันทีว่า เด็กคนนั้นต้องใช้เวลาเป็นปีๆในการฝึกซ้อมเล่นเปียโน ในขณะที่เพื่อนฝูงของเขาอาจจะไปเตะฟุตบอลหรือว่าเล่นเกมไปวันๆและวิ่งเล่นไปมาทำตัวไร้สาระไปวันๆหรือทำอะไรที่คนสมัยนี้เขาชอบทำกัน นักเปียโนคนนั้นอาจจะต้องสูญเสียความสนุกสนานในชีวิตไปไม่น้อย แต่เขาได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาในการพัฒนาศักยภาพของเขา พัฒนาเมล็ดพันธุ์ของเขา พัฒนาสิ่งที่จะทำให้เขาพบกับความยินดีตลอดวันคืนชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา มีคริสเตียนจำนวนมากมายที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับความยินดีเช่นนี้ในชีวิตเลย เพราะพวกเขาไม่เต็มใจที่จะจ่ายราคา เพื่อจะได้มันมาครอบครอง พวกเขาแค่อยากจะทำอะไรแล้วต้องได้ทันที เดี๋ยวนี้ ตอนนี้มากกว่า เรื่องนี้ทำให้ผมเป็นห่วงจริงๆสำหรับยุคสุดท้ายนี้กับเหล่าผู้เชื่อ กับการที่หลายต่อหลายคนใช้เวลาของเขา เพื่อปรนเปรอเนื้อหนังของตัวเอง ผลก็คือบั้นปลายของชีวิตจะมีแต่ความว่างเปล่า เหงา ว้าเหว่ สิ้นหวัง ในวันนี้คุณจะได้ชื่นชมกับความสำเร็จในการใช้ศักยภาพของคุณเอง ก็ต่อเมื่อคุณกล้าที่จะพัฒนามัน ดูแลเมล็ดพันธุ์ที่พระเจ้าหย่อนลงไปในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในความฝัน นิมิต หรือความคิด วิธีการก็คือจดจ้องจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้น ตั้งใจอย่างเต็มที่และไม่ล้มเลิกง่ายๆ มีคริสเตียนมากมายที่อยากจะรับใช้องค์พระเยซูคริสต์ มีคริสเตียนมากมายที่มีความฝันและนิมิต แต่พวกเขาหวังเพียงแค่ว่าต้องได้เห็นมันทั้งหมด พระเจ้าหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงมาในชีวิตของเรา เพื่อให้เราจะได้ชื่นชมทุกกระบวนการในการเติบโต และในวันนี้ผมขอท้าทายพร้อมเชิญชวนให้กับคุณว่า อดทน ดูแลนิมิตเป้าหมายเหล่านั้นเอาไว้ดีๆ แล้วเมื่อถึงเวลามันจะผลิดอกออกผลในชีวิตของคุณเอง อาเมน